นับแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเยี่ยมราษฎรภาคใต้ เป็นที่ประจักษ์ว่าพระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้วยพระวิริยะอุตสาหะ เพื่อพระสกนิกรของพระองค์ วาเดงปูเตะพระสหายแห่งสายบุรี ยังคงรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประชาชนตลอดมา
Sabit kasih kasih kerja tu sabit tu dia mai rumah dia buat ada.
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ทวยราษฎร์โดยไม่แบ่งแยกเชื้อชาติศาสนา ด้วยต้องพระราชประสงค์ให้เกิดการพัฒนาสถาพรของบ้านเมือง ทั้งนี้ด้วยพระอัจฉริยภาพพระคัมภีรภาพพระปรีชาญาณอันล้ำเลิศและพระวิริยะอุตสาหะอย่างแรงกล้า ซึ่งพระราชกรณียกิจส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรในทุกๆด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งปัญหาของราษฎร ส่งมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พิจารณานำพระราชดำริพระราชดำรัสและโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริไปประยุกต์ใช้ตามสภาพท้องถิ่นอย่างเหมาะสม ปัจจุบันกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรได้ดำเนินโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่อเสริมสร้างสันติสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อนำสันติสุขกลับคืนสู่ภาคใต้ ตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เช่นโครงการพัฒนาหมู่บ้านตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงบ้านปะแตอำเภอยะหาจังหวัดยะลาแห่งนี้ ได้ดำเนินโครงการตามยุทธศาสตร์การพัฒนา ด้วยการปรับทัศนคติใหม่ให้กับกลุ่มผู้ร่วมสร้างสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เกิดความรู้สึกที่ดีต่อประเทศชาติและมีความสามัคคีระหว่างคนในชาติ พร้อมทั้งอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข รวมทั้งปลูกฝังอุดมการณ์ชาตินิยมให้มีความสำนึกและความภาคภูมิใจในความเป็นไทย ตลอดจนมีความรักความหวงแหนในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ พร้อมที่จะปกป้องและพิทักษ์ผืนแผ่นดินไทยจากผู้ไม่หวังดีต่อประเทศชาติตลอดไป โดยการดำเนินงานของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าที่ผ่านมานั้น ได้ค้นพบรูปแบบการบริหารจัดการพัฒนาที่เป็นรูปธรรมและยั่งยืนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยให้ความสำคัญในการบรรเทาความเดือดร้อนของครอบครัวในชุมชน ด้วยการศึกษาหาข้อมูลเพื่อให้เข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้น และพยายามเข้าถึงประชาชน และพร้อมที่จะร่วมสร้างความก้าวหน้าให้เกิดขึ้นในท้องถิ่น พัฒนาด้วยการสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของท้องถิ่น ทั้งไทยพุทธและไทยมุสลิมในแผ่นดินแดนใต้แห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเกษตรกรรมที่เป็นอาชีพหลักและงานฝีมือต่างๆ เช่น การทำผ้าบาติก การทำไข่เค็ม และอีกหลายๆกิจกรรมที่เป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัว ส่งผลให้หลายชุมชนเข้มแข็งและประสบความสำเร็จ จนกลายเป็นชุมชนตัวอย่างของอีกหลายๆชุมชน กอรมน ได้ดำเนินงานเพื่อแก้ไขปัญหาและตอบสนองความต้องการเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนชุมชนในพื้นที่แห่งนี้ บนพื้นฐานของความเข้าใจและความสามัคคีของคนในชุมชน จะเห็นได้ว่าการเปิดโอกาสให้ชุมชนได้ร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ และที่สำคัญได้ดำเนินการด้วยชุมชนเอง ทำให้สัมผัสได้ถึงความเป็นปึกแผ่นแน่นหนาของความเป็นกลุ่มก้อน เป็นสังคมที่สร้างทุนทางสังคม โดยมีความเข้าใจและความสามัคคีในชุมชนที่หล่อหลอมให้เป็นหนึ่งเดียวกัน และไม่มีการแบ่งแยกความแตกต่างในทางศาสนาของพี่น้องที่อาศัยอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข
Sabit kasih kasih kaja tu sabit tu dia mai rumah dia buat ada.
กอรมน เสริมสร้างสันติสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้